Afternoon, student P.3. My name's Teacher Pon Pirom Lapanun. You can call me Teacher Polly. สวัสดีค่ะนักเรียน ใช่แล้วนะคะ เสียงนี้นะคะคือเสียงของ Teacher Polly นะคะ ปีการศึกษานี้นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จะต้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับ Teacher Polly นะคะ ทั้งภาษาอังกฤษพื้นฐาน แล้วก็ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะคะ ยังไง วันนี้นะคะเราก็เจอกันในคาบ แรกของวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะคะ Teacher ก็จะไม่ได้อะไรมากมายเนาะ เราก็จะเรียนกันแบบสบายๆนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้ก็อย่างที่นักเรียนทราบกันนะตั้งใจฟังนิดนึงนะคะ เตรียมสมุด วิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เราจะใช้สมุดวิชาภาษาอังกฤษนะคะ พร้อมด้วยดินสอยางลบ และก็ไม้บรรทัดค่ะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของการทำงานนะ เริ่มแรกเลยนะคะ อันดับแรก Teacher ขออนุญาตสั่งให้นักเรียนนะคะ ปฏิบัติตามดังนี้ค่ะ หนูจะต้อง ฝึก ท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษ A to Z นะคะ ก็คือท่อง A ถึง Z นะคะ ลองท่องสัก2รอบนะคะ แล้วก็มา เปิดสมุดมาหน้าแรกนะคะ จะต้องเขียนหน้าปกเป็นภาษาอังกฤษให้ Teacher Polly ด้วยลายมือที่อ่านออกและสวยงามนะคะเรามาดูกันทีละบรรทัดนะ บรรทัดแรกนะคะก็คือ English subject English subject นะคะ ก็คือวิชาภาษาอังกฤษนะคะ by Teacher พรพิรมลาพนูน นะคะ หรือว่า Teacher Polly นั่นเองนะคะ นี่คือชื่อของ Teacher นะ หนู copy ตามนี้เลยนะคะ ตามด้วย my name is my name is นะคะ คือให้นักเรียนนะคะบอกชื่อของตนเองโดยการเขียนชื่อของนักเรียนเป็นภาษาอังกฤษลงไปบรรทัดนี้ นะ ตามด้วย my nickname is my nickname is ตัวนี้นะคะแปลว่า ชื่อเล่นของฉัน ชื่อเล่นของฉันคือ ชื่อเล่นของฉันคือ ชื่อเล่นของหนูชื่ออะไร เช่น teacher ชื่อเล่น teacher Polly teacher พรพิรม ชื่อเล่นก็คือ Polly นะคะจำไว้ว่าการเขียนชื่อบุคคลนะ จะต้องขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ ขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอนะคะ นี่คือยกตัวอย่างนะ ไม่ใช่มา Copy นะ ไม่ห้าม Copy นะคะตามด้วยบรรทัดต่อไป primary primary ปไหนล่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่เท่าไหร่แล้วป.3 นะคะ ยกตัวอย่างนะ3 P3/1 P3/1 ใครอยู่ P3/1 ก็เขียนลงไป ใครอยู่ P3/2 ก็เขียนลงไปนะคะ NO นะคะ ย่อมาจากคำว่า number นะคะ คือเลขที่เท่าไหร่ล่ะ For example teacher เขียน teacher เลขที่ 24 เขียนลงไปให้สวยงามนะคะ Semester นะคะ คือเทอมที่ 1 ปีการศึกษา 2564 เขียนให้เป็นสากลจะได้เป็น 2021 นั่นเองนะคะ ตัวนี้หนูก็ Copy ไปเลยนะคะนักเรียนตามด้วยวัดปลักไม้ลาย School วัดปลักไม้ลาย School ตามด้วยชื่อของโรงเรียนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหน้านี้ก็ Copy ทั้งหมดยกเว้น underline นะคะ ก็คือเส้นสีแดงๆ teacher เว้นไว้ให้นักเรียนเขียนเอง เขียนชื่อตนเอง ชื่อเล่นของตนเอง ชั้นอะไรนะ เลขที่เท่าไหร่นะคะ ทั้งหมดนี้นะเดี๋ยวชิ้นงานต่อไปนะคะ หลังจากทำตัวนี้เสร็จแล้วนะ เปิดมาหน้าถัดไปนะคะ ชิ้นงานต่อไปง่ายๆนะ teacher บอกแล้วว่าง่ายมากวันนี้ นะคะ teacher ไม่มีอะไรมากนะคะ ตั้งใจนะคะ teacher พูดนักเรียนฟังนะคะ teacher บอกให้อ่านนักเรียนก็อ่านตามนะ ทุกใบงานมีคะแนนนะคะชิ้นงานที่2นะคะ ชิ้นงานที่2ของเรานะคือ คัดชื่อตนเองเป็นภาษาอังกฤษ จำนวน 10 บรรทัด คัดนะคะนักเรียนคัดชื่อตนเองเป็นภาษาอังกฤษ 10 บรรทัด ตัวอย่าง นี่คือชื่อของ teacher ชื่อนี่คือนามสกุลของ teacher นะ ตามด้วยปอะไรจะย่อด้วยคำว่า p จุด แล้วก็เลขที่เท่าไหร่จะย่อด้วยคำว่า n แล้วก็ o แล้วก็จุด นะ ทุกบรรทัดถ้า teacher จุดให้นักเรียนจุดตาม ถ้า teacher มีเครื่องหมายคำถาม นักเรียนจะต้องมีเครื่องหมายคำถามนะคะ ขอความสวยงาม 10 บรรทัดนะ เขียนลงมาเลย แล้วก็อย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย พร้อม ตกแต่งให้สวยงามนะคะ โอเค ชิ้นงานของเราก็มี 2 งานง่ายๆนะคะ วันนี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะทำได้นะคะ ใครมีปัญหาอะไรสามารถสอบถามมาได้ที่แชทไลน์กลุ่มของเรานะคะ ในชั่วโมงและเวลาดังกล่าวเนาะ และเมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนนะ ถ่ายรูป พร้อมกับบอกชื่อตนเองนะคะ ส่งมาในไลน์ห้องแชท เดี๋ยว teacher จะสร้างกลุ่มไว้ให้ส่งงานและ teacher จะตรวจนะคะ ทุกใบงานมีคะแนนนะคะ รับทราบ โอเค see you next class.